สวัสดีครับ เพื่อน พบกับรายการไร้สาระนะครับ วันนี้นะครับตากฝนมานะครับ แล้วก็ กระจก หลังเนี่ย กระจกหลังเนี่ยมัน ดูไม่ค่อยเห็นนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นฤดูฝนแล้วนะครับ แต่วันนี้เราจะมา ทำ น้ำยาเคลือบกระจกกันนะครับ เพราะว่ารถผมมันไม่มีที่ปัดน้ำฝนข้างหลังนะครับ ทำให้เวลาฝนตกๆแล้วมันมองไม่ค่อยเห็นข้างหลังครับ วันนี้ผมจะมาทำน้ำยาเคลือบกระจกนะครับ สบู่นกแก้วนะครับ หนึ่งก้อนนะครับ วิธีทำนะครับก็คือ เราก็ เตรียมภาชนะมานะครับ แล้วก็ จุ่มให้ สบู่นกแก้วเปียกน้ำนะครับ แล้วก็ถูไปเลยครับ หลังจากที่เราปล่อยไว้ให้หมาดๆแล้วเราก็เอาผ้า แห้งมาเช็ดเลยนะครับ ไม่ต้องใช้น้ำราดนะครับ ใช้ผ้า แห้งมาเช็ดเลยครับ เช็ดออกเลยครับ เช็ดเลย ถ้ายังไม่แห้งมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ เราต้องให้แห้งก่อนครับ ให้หมาดๆนะไม่ต้องถึงกับแห้งนะครับ เราก็มาเช็ดออก ใช้ผ้าแห้งเช็ดเลยนะครับ ทีนี้ผมจะเอาน้ำ ราดให้ดูนะครับว่า น้ำมันยังเกาะกระจกของเราหรือเปล่านะครับ มันทำให้กระจกของเราแววขึ้นด้วยนะครับ เห็นไหมครับ แววแล้วก็ น้ำฝนก็จะไม่เกาะกระจกของเรา ทีนี้เวลาเรา ทำให้เราก็ขับขี่ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ ประกอบกับที่บ้านผมที่จังหวัดระนองเนี่ยเป็นฤดูฝนด้วย แล้วก็ ถ้ามีสูตรน้ำยาเคลือบกระจกเนี่ยมันก็ทำให้ ขับขี่ง่ายขึ้นนะครับ เดี๋ยวมาลองดูนะครับ ผมเตรียมน้ำมาแล้ว เดี๋ยวจะราดให้ดูนะครับ อ๋อ นี่ครับ น้ำก็ ไม่เกาะกระจกนะครับ ไม่มีคราบน้ำเกาะกระจก ทีนี้ก็ ทำให้เราขับขี่ง่ายขึ้น สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีคำถามแล้วก็สงสัยก็ คอมเมนต์สอบถามมาได้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของรายการไร้สาระนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ